สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ก็สิมากินก๋วยเตี๋ยวเด้อชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวกับบ่แม่น เป็นข้าวปุ้นข้าวปุ้นที่เหลือจากเมื่อวานแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเหลือหน่อยหนึ่ง ก็เอามาใส่กับน้ำซุปแล้วก็ลูกชิ้นเนาะ เนี่ย กินของที่เหลือจากเมื่อวานนี่แหละค่ะเส้นเส้นที่มันเหลือจากเมื่อวาน คลิปนี้เอ่อรูปภาพก็สิดีขึ้นมาจักหน่อยเด้อเพราะว่าได้ได้ไม้กันสั่นมาแล้ว ลูกสาวเป็นคนนั้นซื้อให้ค่ะ เสียงดังเดี๋ยวไปปิดประตูก่อน มาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อก๋วยเตี๋ยวหรือว่า ข้าวปุ้นเนาะ แต่เฮ็ดเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว อ่ะ เห็นบ่คะ สิออกมาประมาณนี้ อืมแซ่บค่ะ แต่เผ็ดจักหน่อย มื้อนี้ก็อากาศดีมื้อนี้แดดออกเบิดมื้อแต่หนาว พี่น้องและเพื่อนๆได้หยังกินแลงเนาะมื้อนี้ คือฮอดอาหารบ้านเฮาเด้ อยากกินแกงขี้เหล็ก โอ้ยฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดบัดนี้ ว่าว่าสิบ่กินเผ็ดก็เผ็ด อากาศทางประเทศไทยเป็นอะไรเนี่ยเนาะฮ้อนบ่คะ อยู่สวีเดนนี่หนาวเด้ถึงสิแดดก็หนาวหนาว ช่วงหน้านี้ก็ สิเป็นอะเลอร์จี แพ้เกสรดอกไม้ โอ้ยเผ็ดเด้ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เหือแตกเหือแตนละ ที่เสียงดังๆนี่ เสียงเครื่องเฮ็ดเครื่องเฮ็ดน้ำแข็งเด้อนะคะ น้ำแข็งอนามัยนะก้อนน้อยๆค่ะ โอ้ยเผ็ดเด้พี่น้องเอ้ย ขี้มูกไหลแล้วบัดนี้ ขอโทษนะคะ เผ็ดหลาย เผ็ดจนน้ำหูน้ำตาไหลล่ะ ลูกชิ้นกับก้อนบักใหญ่ เด้งอยู่ค่ะ ลูกสาวกับพ่ออุ้ยเพิ่นบ่กินก๋วยเตี๋ยวอะค่ะเพิ่นกินอันนั้นกินทาโก้กินอาหารฝรั่งค่ะ แบบนี้เพิ่นกินบ่เป็น หมดแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Saminya Pha Seab นี่เด้อค่ะ และก็ช่องอินดี้บ้านนาของหลานสาวนำ ขอบคุณที่ สละเวลามาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะว่าสิพาแซ่บทำอะไรจะพาทำอะไรแซ่บๆกินนะคะ ขอบคุณค่ะ